ถ้าเกิดมีการปลดถาวรเนี่ยแน่นอนนะฮะมันก็จะไปทำให้ตัวเลขไอ้การจ้างงานเนี่ยมันกระทบกระเทือน ในแง่ดีก็ตรงที่ว่าสำหรับคนที่เขา อยากจะให้เฟดมีการลดดอกเบี้ยไอ้เหตุผลที่เฟดจะลดดอกเบี้ยถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะยังค้างอยู่ในระดับที่สูงเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้
ค่ะ
ในแง่ของทางทรัมป์เนี่ยเขาคงไม่ถึงกับกังวลมากว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องมีการ lay off เนี่ยนะฮะปลดคนงานในแบบถาวรเขาก็อาจจะยอม
ค่ะทีนี้สิ่งที่เป็นผลกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐจะ รุนแรงแค่ไหนคะ Goldman Sachs บอกว่าปิดแต่ละครั้งในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็อาจจะกระทบกับ จี ดี พี ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ยคือไม่ว่าจะปิดยาวแค่ไหนอย่างไรเนี่ยพอหลังจากเปิดกลับเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยนะฮะมีข้อตกลงเนี่ยร่วมกันได้เนี่ยพอเปิดกลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะเอ่อเรียกว่ากลับคืนไอ้ตัวเลข จี ดี พี ไอ้กิจกรรมทางธุรกิจอะไรมันจะฟื้นกลับคืนขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยโดยเวลาไม่นานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบในแง่ผลกระทบระยะยาวเนี่ยนะฮะถ้ามีข้อตกลงและมีข้อเอ่อ เรียกว่าร่วมร่วมกันหาทางออกร่วมกันได้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ไอ้ไอ้ข้อกังวลอะไรต่างๆมันก็จะคลี่คลาย